เบิ้งไปชมคลิปแล้วเป็นจังไดพี่น้องเบิ้งแล้วก็ยิ้มไปน้ำเนาะอ่าคิดเบิ้งว่าหอดมือนั่นน่ะมันสิเป็นซ้ำใดอ่าสินมเต็นเต้นซ้ำใดเนาะตัวคข้เสือต้องมีคนหิ่งในนอนพี่น้องต้องมีคนอ่ามีน้ำตาแน่นอนเนาะไปแล้วครอบครัวลงมานาวพี่น้องเลยเป็นจังไดเนาะขณะนั้นเบิ้งแค่นี้ก็โอ้ยรู้สึกว่าหอยยิ้มได้ข้างหนึ่งในชีวิตน่ะที่จะได้เป็นเจ้าสาวเนี่ยพี่น้องอ่าทุกคนก็คืออาจจะได้ ผูอ้อาจจะได้เข้าใจความรู้สึกนี่ทุกคนที่เคยแต่งานเนาะอาจจะเข้าใจทุกคนผูหยิ่งเนี่ยต้องยีกใส่ชุดแต่งงานอยู่แล้วเนาพี่น้องต้องมีวางอยู่แล้วหลายคนก็คืที่เข้าใจแต่มื่อน,นี้นองนาวแเราก็มีโอกาสนั้นดีพี่น้องเ้ยเนาะเอาดีใจนําดีใจนําเอ็มซีกานนะตูคําปั้นสุคนส่ชีวิต านมอมระสุงท้องทับลงในใจเจอเรื่องร้ายทำให้เหลือเรียวแรงแต่หัวใจยังไม่แพ้ไม่เคยสิ้นแสงยังคงแกร่งเดินหน้าสู้ต่อไปเพราะเราคือคนสู้ชีวิตจับทักทายสบายดีนะสวัสดีเอพ่อแม่พี่น้องเด้อหมู่เพื่อนเพทุกคนทุกท่าน วัวจะเป็นเอฟซีฟังไทยฟังลาวหรือว่าต่างประเทศก็นินดี้ต้อนรับเขาสู่ชอ่องยูทูบุกครับป,ปั่นสุปพี่น,องงน้องเลยเนาะมาเจอมาพอตุ้ขับวันนี้พี่น,องงน้องเลยเนาะอ่าดีใจดีใจพี่น,อน้องเนาะโมนาเซีอว่าน้องมะนาวจะมาหอดจุดนี้เนาะอ,อ่าโมนาเซีอว่าน้องมะนาวจะได้กลายเป็นเจ้าสาวและมีครอบมีครัวคือบ้านคือเมืองมูเนาะและตัวน้องเอง น้องมะนาวกับ่ได้คิดบบได้ฝันว่าจะมีมือนี้และบ่คิดว่าสิมีคนมาจริงใจและหักแพงน้ำเพราะว่าตัวเองก็ทั้งทุกข์ยากลำบากแถมมีโรคประจำตัวอีกอันนี้คือน้องเพิ่นได้คยกับตักคำว่ที่ผ่านมาเนาะอ่าตักคำกับมีมันต้องมีคนเฮาเกิดมามีหนิงมีแนนเบิดเพียงแต่ว่าสิมีกูแท้กูกรรมกูเวรแค่นั้นเอง ทุกครัก็ได้ปลอบใจได้ให้กำลังใจน้องมะนาวแบบนี้เป็นประมาณนี้พี่น้องเอ,เอ๋ยทีว่าน้องมะนาวเคยคุยเคยนั่งลมกับพอ่อกับแม่ทุกครัเนาะอ่าอยูไยย่ไหนอยู่หน้าแหละพี่น้องเอ้ยและมื้อนี้เฮาก็ได้เห็นทางคลิปของตูซีเนาะตูซีก็ได้ดําเนินอ่าดําเนินการหาชุดแต่งงานหาเสื้อผ้ามาให้ใส่เนาะก็ไปตามงบ FC ที่ีซอยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็เป็นกําลังใจให้ดีใจเนาะ อาส่วนที่ว่ามีเอ็ซีเนาะคอมเมนต์เข้ามาว่าเป็นยังอ่าทางเอือยของน้องมะนาวคือบุห็นมาไทยมาอ่าโอยเหลือนี่เนาะแต่เรื่องของเพิ่นพี่น้องเอ้เนาะจังไรจังไดมันก็เป็นพี่น้องเขาคือเก่าอ่าเพิ่นกะมาอยู่แล้วมือแต่งมือไอ้ทีครอบครัวก็ต้องมาเอ้เอยน้องเพิ่นเนาะเพียงแต่ว่าเพิ่นกะมีหน้าที่เวียกงานไผมันอะไรก็ ขึ้นอยู่ที่สิทธิของผู้ใดที่อยากท้าให้พี่น้องในเนาะอันนี้ครับกำบัตีิกันแต่ว่าบางคนบางกลุ่มบางเอฟซีก็บ,บอกเข้าใจนะพี่น้องเนาะแต่ในมุมมองของตู้ข้ามเนี่ยหงายตู้ข้ามคิดไปในทางที่แบบว่าเขาเนี่ยเป็นคนทุกคนยากลําบากและญาติพี่น้องเนี่ยบ่อยากห่มบ่อยากแก้มอย่างประมาณนี้เนาะเพราะว่าอันนี้ตู้ข้ามเบาตัวของตู้ข้ามเองในตู้ข้ามคิดเองได้ว่าเนี่ยที่พี่น้องเป็นแบบเนี่ย อาชียานเฮาเนี่ยของเงินนำบอยันเทาเนี่ยได้ให้เหตุเวียกซอยหรือ,อมีการเสียผลประโยชน์อย่างประมาณนี้นะพี่้อกนี่คือในมุมมองทุกครั้งกับบอลบาลแล้วเนาะบริบอลพี่น้องเพิ่นอันน,อนี้มันก็พี่น้องเพิ่นอยู่แล้วตระกูลเพื่อนเนาะพี่น้องก็คือพี่น้องพี่น้องเลยเอากัประมาณนี้มบมว่ากันเนาะพี่ว่าฮักแพงแบ่งปันกันต่อไปนี่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทุกคนน่ะล้วนมีหน้าที่ของภัยมันพี่น้องเนะาะบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยอ้าวโอเคพี่น้องก่อนไปก็ข,ขอขอบ,บคุณขอบคุณเอที่เขาเอาเมืองมาช่งก็แล้วก็แชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขอขอบบุบคุณหลายๆพี่น้องก่อนไปใชพี่น้องไปเบิ่งคลิปทางน้องมะนาวกับตุสิทเพิ่นได้คุยกันในล่มการโอ้ยเห็นแล้วก็ยิ้มนําพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเบิ่งไปช่งล่มกันเลยลมกันเฮงกันเฮงกัน <c oughs> <c oughs> พอดีมาเอาเพอดีแล้วพอดีพี่ลังน้พี่ลังโอ้ยพอดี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 ลองแทกเฮ้อลเียดเปิ่เลยนะเมื่อเน้ยทชิดบอกว่าบให้ว่าเรื่องไอบุญว่าบบถ่ายว่ายังแนอบอกให้ว่าอยูอ่ามาไปไป หาว่าเสรแนวดีดีความดีดีห้กันวาเาอีงาว่าเข้่ค่ดเชย้มนาว่่บะบเนเงินผไงอ่ากบเวนเงินเพิ่นโบมีเงินไผ่ดอกพี่น้องมีแต่เงินผู้ไหญ่ผมก็บอกว่าจะ้าว่าเป็นโมาทายฮันเนาะโบทายคืไอ้บุญมาไอ้บุญบมาทายแต่มียโบมาก็ับเขาเขียนอยู่กับบานไปร้วะอ่าญาคือเขาว่าอันนี่บมากแต่กับา ข้ากัยาเขาเห็นอยู่กับบ้าอพี่ยาว่ะอ่ายาคือเขาว่าผนแหละบ้าแเด็กกยาตัวปีชิมันบวกล่ะเขาเห็นอยู่เพราะมีแต่หายว่าแต่ควบดีเพราะบ้านนี้ให้หูให้ตานี่แหละพี่น้องไอ้เนาะอ่ามีแต่เป้าหมายข่อยกะจัดงานดอกงานแต่งกะแล้วกะชี้ชอยเรื่องรถไทยถ้าขี้ไร่ชำไร้ขันมาได้น้อยได้หลายบุพเพกะมอเธอไปหามาใอไ่ ัาพี่ไอ้ลงมาฝากน้องมะนาวพี่องเลยาะเฮเจ๊งรอกน้องมะนาวเนาะงไปหน้าที่มือนีดิบอไปนะอฮอยเดี๋เราขึ้นรถไปก่อนขึ้นย่างขึ้นไปเถิงย่างกันป่าหนโอ้สมึงรู เใเลยะรอนะสามพัใบเลยเงิน็ฝากมาให้หััวเนี่ยอ่าบเดียวนึ่ก็ได้เงินสามพันแหละพี่น้องเน่โธอสมเซยเนาะอ่าสมเซยแบบนี้พี่น้องเนาะจบงามลายพี่น้องเลยอยากู้หูาของนันนี่มันคือยังออยาคู่ใช้มีมีตัดบริมีตก็ไดเอามาดู มาแกะบางเครื่องก่อนนะ้อพี่น้องจังล้มกันพี่ขี่หมอพิษเนาะพี่น้องเนาะแกะอันนึงก่อนเนาะแกะตัวน,นี้ก่อนเนาะนี่ชักขนมอย่างนี้คนถากมาให้อันนะี้เนาะน่าทึ่งไส่ชุดที่แสดงเนาะต้องหง้ผูใหญ่เบิ่งก่อนงานคือหนัง โค้งอนี้มานาวเลยตรงนี้อีไข่ทำมานาใช่หรกเปลไข่ท่านไข่ทาาช่องปาดแห้งตัวไปปาดขนมเลยแห้งเ้ยน,น <c oughs> <c oughs> ะเ้เห็นชน่องถุงเลยมะนาวจับจับ อนึงก่อนเนาะอนนึงก่อนมันเป็นซองได้ทุกคนเล้ยรมเชียงแดงเด้ทุกคนน่ะฮา่นี้บัดเนาะสีแดงนม้สีแดง ช่วยเฉยๆเจ้เอ่อสิ่งอะไรเงจะไปตัดไป เราพยายาเนาะต NO ้แข่งรึวะแข่งรูวมีใจยุะมา่ใันยู่รึหันยูรไม่ใจขึ้นไม่แต่หัวหันวลองชัยบ่ลองชับ่เรต้องแก้เชือกเลยนะชค่ะช่เข้าไปเลยทาไมมาก่อนอาไม้อกมาก่อน แกไดบ่แกบ่ได้เอามชงพนเด้อเนาะัลแกบ่ได้มชงพนเนาะชงมได้กแกไปไหบ่ไม่ดีบอกแกเอามดีวบอมานีใมีอยู่ดึงออกไปกระดุมน่ะนี่นี่ด้นะโอ้ย อผมอาผมขึ้นอาผ,ผมขึ้นเออหักมั่งจ้ะเราเดี๋วมันยังไม่ได้อันนั้นเดี๋ยวเราใช้กระดุมบัตน,นี่ติดป,ปุ๊บนี่เห็ดแวดท่องเขาเห็ดแวดท่องเขาเนี่ยเลตกก็เออต้องใช้อันน้ำมึงดู สอ้ยแดงเอพอได้ชุดแต่งงานแล้วไพี่นเองเ้ยโอเคลุงเบิ้งเออช่นั้นพอพอดีอยู่ที่บริหารติได้ค่ะเลหนึงฮะต่เยนึงมันก็บชุดแต่งงานเนาะมันกัน่องลองยืมมงลูกันลองยืมกันนี่กันนีกัน พอดีพนาเว้พอดีเนาะพอดีป huh. cool. ิดหลังรู้ปิดหลังโอ้ยพอดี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 อย่าพึ่งแก้ด้วยพึ่งแก้นางู้กนแบนี้งลง่เนี่ยัจะเสียดิฮะงัจเสียคนง้มเอ้ยงามเลยเนาะพ่อบ่อบ่อะเสีย อาสิน้ำแลวมาแล้สิน้ำเจสเสียอันนี่มะนาวนนี้ใช่ไหมเสยอพัวของแม่ถูกบ่เนี่ยเยียเสมงมกเสือป้ายเลยดูดิเสยอายนาวเสอป้ยเนาะโอ้ใจดี หักง่ายพรไห้นี่เนาะหักได้ยูรอยได้ยูรอเอุ่มยูไรขนาดมือ๋อเัวก็ได้ลยดพี่นงเยจับมึงดูระพัวพนังยูเนาะอ่ะเอาไวแล้วก็จช่ท่คูกันับฟังวัน เอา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 ดใส่ก้อนผัดก่อนบัดบาดัเพันมาจังลัวพันลงมึงเนาะคำว่ามันมันเลงแห้งจังไปยิบเขาบอกเลยว่าําว่าพันนุ่งได้ก็โอเคกัะลงเลยเนาะสิ้นจังหอ้ฮะ ยังไออยู่อันนี้นิ่มไปก่อนเออได้ละได้ละทำโมเดทัดอ่ายังบมเดทัดทำตัดนั่นสิบงวอดีบัตรนี่ทำโมเทกก่อนเท็เคยทำบัตรนี้มาแล้วไปทัดเนาะฮะไปทัดไป็นยีบบัตรอันนี้จะตีนมันบ่ออนนี้ตีนเออพระอาทิตมาให้แบบนี้ทีงให้ไปนั่นเองดิ ไปแทงไปตัดม <hat> ันต้องยืนมึงเราเราไม่ใช่มึงด้วยต้องแทงใช่มึงด้วยต้องแทงมึง่ะที่เป็นแบบนี้เนาะเอาเป็นไทยพวกบอกกันเด้อเป็นมึงเดยต้องแทกก่อนแทกก่อนอืะ เก่าบ okay, ่ะหาเจก่อนก็ได้โอเคโบป้งมีเจยังแต่มาน้าต้องได้ยิบสิ่ยิบนี่ต้องได้ไปยิบไว้ยิบไว้ก่อนแต่พี่แหละไปหน่อยเนาะมันจังบ่เสียเวลาโบทวงบ่ทันเขายิบฟรีบอกมาหน่าคณะไปยิบ เชเงินแล้วเชื่อสิบเชื่อเงินอีกพี่น้องอ่าเชื่อเงินค่าคาญี่ปุ่นเชื่ได้เชื่อเงินค่ายิบปญี่ปุ่ต้องไปแทสยาดีอายุกี่นิเชื่ออยู่บ่เชื่อยู่ดีแล้วเนาะอายอายุเด้อ มาเห็นยั้นขนาดเราบอกบอกทางเมื่อวานไอ้คนปันเขาอีกเนี่ยเอาตาเด้อมันต้งเศร้าเด้อแต่งหน้าแต่งตาแต่พันบมีจำเป็นเนาะเพราะง่ายลำพังโบมี่แหละน้องมะนาวนี่โบมี่ได้เงินคำสิไปเห็ดแต่งหน้าแต่งตาเข้าผมนี่ละโบมี่ข้าครัวดาวนี่ตุชิตกับโบมี่พี่น้องห้าสี่ซอยแบบนั่นกะพันโบมีมันกะ โมมีกะบมเฮ็ดเนาะเฮ็ดมีพรุ่งงามธรรมดาไม่กะเทงหน้าเทงตาเองท่าก็เป่งที่ชุบเอาเองกับงามได้ใช่นหมชุดกะโอเคเลยดิอื่มทางเขาภาคควัน ก็ได้ยังจะส่งเมยส่งกที่เอาส่งคนห้เพิ่นพี่น้องเองอจ,จัดดว่าไพ่ผักไพ่ชื่อให้นี่น่ะมีน้ำทิพย์บ่ะอ่ามีน้ำทิพย์พี่น้องเอยเนาะมีน้ำทิพย์จัดให้อีกแล้วพี่น้องเองอดีใจอันน้ำนองมะนาวคือกันตุ๊กซี่จะได้เนาะดีมุกดีใจคือกันเนาะอ่า ยังชอบน้ำเมินน้ำทิพย์เออขโมยกับใจ๊ดเออน้ำน้ำทิพย์เออทิพย์ที่ยันชื่อชุดในดูคอยแม่อยู่ดีไม่แห้งก้าขายดำด้วยด้วยคอยแม่อยู่ดีไม่แห้งเจ็บแดงใครมีดำไปด้วยกับเก่าชะไม่า่แห้งไม่มีแห้งตลอดถึงครอบครัวเพิ่มหน่อยแหละพี่น้องเอ็นเนาะอ่าจังอ่าบ่ได้มาถ่ายคลิปของบ่ได้มาถ่ายคลิปน้องมะนาวแล้วก็มีเหตุผลของเรา ผมันก็มีเหตุผลของเพื่อนครอบภัยกลัวมันแต่กะบอกแม่เจ้าเดอ้ออ่าบอกให้เว่าเมียนว่าบอ่บอกให้ว่าถึงกานถ่ายคลิปแล้วการเขุดของบ้านห่านเนาะกะบอกให้เว่า,อ,า,วาอ่าในรายการพี่น้องกันถึงเก่าอ่าชวนว่าเพื่อนถ่ายหรือบอกถ่ายกะเป็นทิฏฐิชวนของเพื่อนให้บอก,ก,อบอกด้วยความหวังดีเดอ้อตัวชิดโบได้มีจุดประสงค์เอียงพี่น,องงน้อะไรเนาะอ่า ใครสีขึ้นอะไรกกายาเนาะแด็กกายัง mm. มีอยู่มีอ่าคอมเมนต์เอฟซีเพิ่นคือสีพังบ่อพิษเออเพิ่นคือสีเบิ้งคลิปบวบเพิ่นคือสีเบิ้งข้าเดียมเลยผ้าคอมเมนต์เด็กกับผ้าออกนะเพิ่นเบิ้งคลิปบวจบบระตุชิดอธิบายอย่างแน่ในคลิปเมื่อเช้านี้เพิ่นบระตุชิดหนาวแฉอาชุดชิดนะแฉว่าว่าใจเอาคนอื่นมาว่าว่าอย่างว่าดอกเพราะว่าเรื่องของน้องมะนาวนะว่าก้อนว่า เพิ่นอธิบายก่อนตัวชิดกันเลยผากบอกเอฟซีที่เบิรงตัวชิดก่มี่เอฟซีคอมเมนต์มากดีในช่องตัวชิดก็วา่าเป็นยังญาติพี่น้องของน้องมะนาวคือบ่ช่อยในตัวชิดกับเลยบอกเอฟซีว่าบ่ห้คอมเมนต์บอกว่ามากพยาพี่น้องเอเนาะมีแต่ให้กำลังใจน้องมะนาวเอาให้กำลังใจตัวชิดเอาแต่ก,ก็โฟกัสในในปัจจุบันในสิ่งที่ที่อ่าสิ่งที่เป็นไปได้ดีกวัวเนาะสิ่งใดเป็นไปบ่ได้ ด้วยภัยเป็นอะไรกับเพราว่าเพราะว่ากันที่กลับวบบังคับกันเนะาะมันบอกวา่าบบเอ่ยมามันสิพิษสิเทีททยงกันเ้ออือคืองานดอกง,งานดอกกันพี่น้องเพื่อนใดเพื่อนก็มากคือเกา่าตัวสี่นังเป็นคนอื่นบมได้พ,นนพี่น้องเลยเนาะนเรื่อมบริญาติพี่น้องชอบอืออ่าเพราะว่าตัวไดมันมันมันสิพิษสิเทีทยงกันแต่เบราว่าบ้านอี้เ้ออ่อภาภัยจะมีมีเียกของภัยของมันเนาะอ่าอย่าลืมบอกแม่น้ำ บอกอยู่อ่าไอ้บอกแม่น้ำพี่ต้องเอ้เนาะคำว่านี้คันได้ว่าออกไปเลยเอาขึ้นมาได้เห็นว่าอยากตีกัน <c ười> ชัดพาตุ๊เว่าว่ยอย่างหายคิดพิช่างมากมายอ่ะนะเนาะดูชิดซอยก็ยังได้บุญ แต่คือตัวชิดว่าเป้าหมายที่ซอยมะนาวเนี่ยจะให้มะนาวมีรถไทยไม่รถไทยแล้วก็ชอบทามาพวนบอร์หนึ่งเดียวนะเบอร์ฮะเราเบอร์ไม่ได้ชุดเบอร์ไม่ได้บ้านห้องแล้วกันั่นชั้นที่ห้องนอนแล้วกัเชื่อมไงเครื่องครองเราหกหกช่างเครื่องครองเป็นกี่ได้มีตู้เย็นมีเครื่องซักผ้า อีกเนาะเกเดาว่าได้แน่กินมาชรลองเนาะเป็นกระสอบเออเอาพื้นมาพี่น้องเลยเนาะอ่าเธอได้ชุดแต่งงานอะไรไหมเธอได้หรือเได้ได้นี่เตรียมให้เคยนล้วตื่นาน่ะอ่าแถวแกวายังไม่ได้ยิบไหนเธอต้องมาเท็กต้องไปอ่าต้องไปห้ามเทกเลยกะ จาเบาเนี่ยฮี่จะาเนี่ยง่ายพูดจักอ่ายกว่งู้ึื่นรึง้ายกวงูบจักหากเบืออิมได้เบือนี่น้อยชุดได้เบือนี่นะหากยิบเข่าอะไรก็ได้คำว่ามันมันง่า้คนจีนว่าอจีนิฮะคร้คนจีนได้่ะอ่าไกนที่จะเาไ่นด้าสีนี่ก็ได้โมโกเดียน พอชื S <S <preach science> mm ่มดว่ามากับรถเงินเง้นจ้างรถกับดถแฟนบอกมอนเงินบนเรือเอาบวกไปเด้อนี่ชืุ่มดว่านี่แล้วผ่านมาในี่สามพันนี่เราจะหาเงินได้เท่าไรพี่น้องเลยเนาะเยเื่งนะกทชิดบอกว่าบอให้ว่าเรื่องบุญว่าบอบอกว่ามาทายว่ายังเออบอกให้ว่ากันหาไปไป หาว่าแต่แนวดีๆความดีๆหากันดบอกว่นีคเรื่องิน้ีดเนมันหาว่ยัเงินเนผู้่ไหอกับโเงเงินเพิ่นบบมีเงินไดอกพี่น้องมีแต่เงินพูนยัยเอแลวกว่าว่าว่าบมาทายฮนเนาะมาทายเืออ้บุญมา้บุญมาทายแมีวาบวมาแต่ยาเขาขาเินอยู่กับบวมาไม่ไหรอายาคือคาว่าัเนี่ยบมาแต่ยา มกิไขเห็นมีแให้ว่าแต่คมดีพอบดนี้ใ okay, ห้หูตานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีแต่เป้าหมาย่อยกโอเคพี่น้องหลังจากที่ว่าเฮาได้เบิ่งชมคลิปแล้วเป็นจังได๋พี่น้องเบิ่งแล้วก็ยิ้มไปนําเนาะอ่าคิดเบิ่งว่าฮอดมือนันน่ะมันสิเป็นําใดอ่าสิน่าตื่นเต้นําใดเนาะตัวการเือต้องมีคนให้แน่นอนพี่น้องต้องมีคน มีน uh, no, no. no, no, no. oh ้ำตาในนอนเนาะไปแล้วครอบครัวลงมานาวพี่น้องเลยเป็นังไดเนาะขณะเบิ้งแค่นี้ก็โอ้ยรู้สึกว่าหอยยิ้มไล้ข้างหนึ่งในชีวิตน่ะที่จะได้เป็นเจ้าสาวเนี่ยพี่น้องอทุกคนก็คืออาจจะได้หู้อาจจะได้เข้าใจความรู้สึกนี่ทุกคนที่เคยแต่งงานเนาะอาจจะเข้าใจทุกคนผู้หญิงเนี่ยต้องอีกใส่ชุดแต่งงานอยูแล้วพี่น้องต้องมีหวังยูแล้ว หลายคนเป็นคือที่เข้าใจแต่เมื mm <h. S 1> <slide. S 2> ่อนี in, ้น mm ้องนั Hello, ้นเราก็ม uh, yeah, ีโอกาสนั้นดีพี่น้องเลยเนาะอ่าเอาดีใจน้าดีใจน้าเอ็มซีก็ถามเข้ามาอยู่ว่าตุ่มข้ามมือวอมเนื้อพี่น้องเรยเนาะเอแน่นอนอ่าทั้งไอเกมันนี้เราก็ให้มือพร้อมกันเราให้มือพร้อมกันอ่าให้มือพร้อมกันกับไอเกมันนี้เราให้เอาเครื่องเราเมื่อให้น้าพี่น้องเลยเนาะอ่าปัดลมตู้เย็นเครื่องจะกพุงชักผ่าหลายยากพี่น้องเลยเนาะ เอาโอเคพี่น้องตุกข้ามขึ้ครื่องขอตัวจบคลิปอัมลาประจ่าโกเมศพี่น้องไปขอขอบุญกับุญในหลายเด้อที่เขาบังบอกมาสมกันเลยกดแชร์ให้เนาะเอาโอเคพี่น้องตุกข้ามขึ้นเคริ่องขอตัวกล่าวคำหวาสบายดีและสวัสดีครับ